ไม่ใช่ไม่ดีไม่มีเลยครับ
ไม่กล้องมันซูมจังวะ
เครื่องกูใช้มา2 ปีไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย
ยิ้มให้กล้องเลยครับ กล้อง
กล้อง ไหน
กล้องเนี้ย
อ๋อ
พูดตามนะทำปากตามทำปากตาม
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
ไม่ใช่ทำแค่ปากตามเฉย
อ๋อ
สวัสดี เราชื่อแชมป์ เราชื่อแชมป์ เมื่อกี้เบรก มาต่อกันเลย สวัสดี เราชื่อแชมป์เราหน้าลาว
ไม่เล่นไรสัตว์
เอาใหม่เอาใหม่เราทำงานอยู่ที่ภูเก็ต เราก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะ ทั้งภูเก็ตอ่ะ เราได้หมดแล้ว หมูปิ้งเรากินหมดแล้ว กินเจเราก็เป็นม้าทรง